คำว่ามรณานุสติกรรมฐานหมายถึงความถึงว่านึกถึงความตาย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุคคลผู้ใด เจริญมรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ นั่นหมายความว่าไม่ลืมความตาย บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนเราเกิดมาทั้งหมดต้องตายเหมือนกันหมดไม่มีบุคคลคนใดและสัตว์ตนใดไม่จะไม่ตายแม้แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์ ในที่สุดท่านก็นิพพานฉะนั้นจึงมีพระบาลีกล่าวโดยย่อ ปานิจจาวตสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปอุปัชชิตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเตสังมูปสโมสุขโข การเข้าไปสงบกายนั่นจึงมีความสุขตามที่พระกล่าวปางสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าเรานึกถึงความตายว่าเราจะต้องตายเป็นสมถภาวนา ถ้านึกว่า สังขารทั้งหลายนี่ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปคือตาย การเข้าไปสงบกายนั่นชื่อเป็นสุขอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ นี่การนึกถึงความตายแต่ว่าให้ยอมรับนับถือตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่านึกถึงความตายแล้วก็ใจเหี่ยวห่ออันนี้ใช้ไม่ได้ ให้นึกว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขึ้น ในที่สุดก็ต้องถึงความตายเป็นของธรรมดาของร่างกาย ที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ของคน เกิดมาแล้วเห็นชาวบ้านเขาตายให้ดู แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะตายมีความประมาทในชีวิตคำว่าประมาทในชีวิตอย่างอื่นนั้นไม่สำคัญสำคัญประมาทในด้านทางการทำความชั่ว เมื่อมีชีวิตอยู่ ไม่ในเมื่อไม่นึกถึงความตายก็ประมาทตอนนี้ถามว่าเราเป็นคนมีความไม่ประมาทในชีวิต มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดมานี่มาที่สุดมันก็ตายเหมือนกันหมดเราก็เร่งรัดในการทำความดี ทำความดีที่ว่านี้ก็ได้แก่สิ่งที่ท่านเรียกว่าบุญบุญนี่แปลว่าดี การทำบุญมีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนจะทำบุญ เราต้องพบหัวหน้าบุญเสียก่อน หัวหน้าบุญจริงๆก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ทั้งสี่อย่างนี้ตามธรรมะท่านเรียกว่าพรหมวิหารสี่คือเป็นหัวหน้าบุญ